ผมอยู่กับเกม Shoot and Eat เนื้อนะครับทุกคน จะมาตับหมาป่ากัน ติวติว ติว ติวเอามันหาย มันหายอะ มันหายครับเพื่อน เอาแล้วไดต้นไปกินไอตัวนูบนั่นก่อนเอ้ยเอ้ย มันมาทำเตี๋ยอะไร โอ้ย ไปอดไป เดี๋ยวกินทันที อยู่ไหน อยู่บนหลังคา โอเค ไม่กินเดี๋ยว มันชี้ไอตัวโง่ เฮ้ยตัวอะไรวะ ฮะ ไม่เกี้ตัวอะไรเออหมาป่ามันมาอยู่แล้วเอาตัวก่อนไปต่อ ตัวอะไร โอเคมันไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไอตัว อะไรวะ ตัวอะไรวะ เฮ้ยไอตัวมีปีกเดี๋ยว แกจะปาไปไหนที่นี่ไม่ใช่วันของแกแกตาย ไอ มา ตายตายตาย เฮ้ย เฮ้ยมันมีปีกไว้ Sit and eat นิบ เดี๋ยวนิบ นิบ มานี่เดี๋ยวนี้นิบมานี่มานี่มานี่ มานี่ เดี๋ยว อะไรกัน โอ้โหหมาป่าตัวใหญ่โห เดี๋ยว shoot and eat นิบ นี่ นี่พี่ โน่จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ฮ่าไม้ค่ะเย็นเด็ก อืม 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 ตู นำนมนำอร่อย again แล้วก็ดินอิทโซนิน นมนม อร่อย อร่อยมากที่สุดเลยเฮ้ย ที่ไขมันทันทีนมนมนม หัว อยู่ไหนนะ ยืนทีเดียว ก็ ต้น นมนมนม นมนม ไปย่าต่อ อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วกินจะ ใส่ครับ นมนมนม ยัดซอย ยัดซอย นมนมนม อีกช้อนเดียวสอง นมนม ไอ้ อ๋อ ตัวที่มีก้นเย็บ ไอ้ตัวนี้วะ ตัวนี้ทีเยอะทับด้วยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตัวอะไรวะนั่น เฮ้ย ไปตายซะ ฮ่า ไม่อยากกินไอ้ตัวนี้นะกันนะ จะต้อง กิน เอ สักทีโมบายนำนำ เฮดสดเฮดสด นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวเอวตัวเอวว่ะ ไม่ต้นสายกาทา แกต้นอยู่เบ้าเบ้า สะ ฮ่านำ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  โทษนะครับ แล้วผมจะจบคลิปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอันนี้แหละบ๊ายบายครับ ครับสวัสดีครับ